ชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็บ่ได้อยู่ได้เซา ฝนตกน้ำเต็มหนองครับ บรรยากาศฝนตกฝนหยุด ผมจะมาถ่ายบรรยากาศ อยู่ห้องไทยห้องนา ห้องตาแบนให้เมืองครับมื้อนี้ น้ำเต็มหนองเต็มสาครับจนล้น พี่น้อง น้ำเต็มฝนตก เอาน้ำมาอยู่ครับ ปีนี้ โอ้ ตกคักตกแน่ ไปครับเบิ่งบรรยากาศนำกันครับมื้อนี้ บ่มีอย่างไรครับ ฝนตกแห้ง อันนี้ก็ใส่ตรงไว้ครับ กันน้ำเดี๋ยวป่ามันหนี อันนี้ฝนมันหยุดแน่แล้วนะครับเนาะ เมื่อบรรยากาศโอ้ท่วมคัก ไปครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันครับมื้อนี้ อยู่ไฮอยู่นาคือเก่าครับ คันนาขาดคันนาหัวก็ได้ปลาครับบ่ได้อยู่ได้เซาฝนมาก็บ่ได้หยุด ฝนตกแห้งครับ จนล้นให้จนล้นคันนะ ชีวิตบ้านนอกครับชีวิตชาวนา ชาวไร่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ทางหนึ่งก็ดำไปแล้วครับทางหนึ่งหลกกาอยู่ทางหนึ่ง เอาย้ายยังมาแล้วอีกบ่ โอ้
นอนนะสิ
นอนน้ามือนี่
ตาไทย หลายคน
น้ำท่วม
กูน่ะไปเบื้องหน้ากูน่ะเบื้องไป
เห็นแล้ว กำลังลงไป ท่วมคักท่วมแน่ โอ้
น้ำพักพักมาเฝ้าหนีญาติน้ำพัด พัดให้น้าขาดเบิด
ผัดให้น้าขาดไปเลยบ่ โอ้มาแห้งเนาะ มาแห้งคักพี่น้อง อู้ ท่วมให้น้าเบิดแล้ว กี่เป็นให้น้าเลยครับนี่ อู้ ขาดทะลุเบิดล่ะ โอ้ ทางพี่ก็พอกัน โอ้ ท่วมหมดแล้ว เอาน้ำมาอยู่พี่น้องเลย ทางพี่ไหม อืม ตกคักโพด เป็นไฮนานะครับตรงนี้ ขาดเบิดเลยไปเบิดเลยท่วม ท่วมเบิดเลยมึงนี่ โอ้ โอ้ ขาดเลย ข้ามไปได้บ่ละบัด คุณครับโอ้ ไปยังไงวะ อันตรายนะพี่น้องเด้อ ว้าโธ่ โอ้ อันตรายเนาะพี่น้อง โอ้โห น้ำไหลแห้ง เชี่ยวมากเลยครับ โอ้ โอ้ตกคักตกเนี่ย ท่วมหน้าตาแบนแล้วครับ ท่วมหมดเลยมึงนี่ก็เป็นไห้นะ มึงบรรยากาศครับน้ำท่วม โอ้โห ตอนฝนแห้งๆหนักกว่านี้ครับนี่ ไหลนี่โอ้โห คักกว่านี้ครับ ไปครับผมจะข้ามไปฟังคุณ สิพาไปเมืองฟังคุณครับ โอ้ให้นาเก่า เข่าท่วมเบิดเลย ท่วมเข่าเบิดเลยครับนี่มึง ฝนมาเอาน้ำบ่อยู่ โอ้ ไปได้ปะล่ะ โอ้ โอ้เอาน้ำบ่อยู่พี่น้องเลย ขาดหมดเลย มันเป็นทางผ่านของน้ำนะครับเนาะมา ให้ถึงก็เรียบร้อยท่วม โอ้โถโถ อันตรายนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับเด้อ โอ้ โอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ น้ำไหลแห้ง เชี่ยวมากเลยครับ เฮ็ดจังไดเอาพี่น้อง น้ำท่วมเขาหมดแล้ว โอ้ ท่วมครับโคตร น้ำ น้ำมาเอาบ่อยู่ คันน้าบักแง่เอาบ่อยู่ขาด บรรยากาศครับน้ำท่วมนาครับ เงิน ตอนฝนแห้งๆนะครับครับโอ้ นี่มันยังลงไปแน่อยู่ด้วยครับ บรรยากาศ โอ้ท่วมฮอด ปลามันบัดนี้ อืม ฮอดปลามัน เสียงผู้ใดเออเออเถอะ ท่วมปลามันพร้อมครับโอ้ ข้างล่างโมเมนสานะครับข้างล่างเป็น เป็นไฮ่นานะครับเมืองน้ำมันมา ถ่วมเบิด ถ่วมปลามันป้อม ย้ำมากับมาครับโคตรครับ อู้ลม โอ้ นี่จะใส่ปุ๋ยไป พัดปุ๋ยทิมหมดเลย คันน้าบักแง่ขาดหมดเลยครับ เมือง โอ้ ขาดเบิด ที่ย่างไปได้บ่ครับนี่ น้ำขึ้นไหลแห้งแท้ ลองมึงครับ จะเป็นยังไง โอ้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดขาดลึกแท้ มา ขาดขาดขาดเนี่ยฮะ นี่แหละครับ บรรยากาศ น้ำท่วม โอ้ท่วมให้นาครับ เอาผมจะกลับคำ คำกลับไปมันก็ เจอพ่อแล้วครับ พ่อเป็นยังไง
ฝนตกแห้ง
ฝนตกแห้ง
น้ำท่วม
โอ้เห็นน้ำท่วมน้าไหม จุ้งลังคุณไหม
บ่กันมามันเป็นอย่างที่ละน้ำ
เอาน้ำบ่อยู่บ่
เอาบ่อยู่ ได้ละ
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
น้ำเลือดคนน่ะ
อันนี้เฮ็ดหยังพ่อเฮ็ดหยัง
โอ้เอาน้ำเอายาออกจากเขาออกจากกะ
โอ้
โอ้ ครับเนี่ย
คักเนี่ย
โอ้ยน้องเอ้ยฝน น้ำ รถทิพย์รถแดงรถบัสเนี่ย
เห็นโซนของคุณท่วมครับ ฝุ่นข้างล่างคุณเป็นมาพ่อ
เออ
ท่วมฮอดป้ามัน
น้ำมามาหอมนั่นเหรอน้ำหอมนั่นนู่นน่ะ
อืม
ไล่ลวงเลยแล้ว มันได้ไล่อ่ะ เอาวัวอยู่ละ ทุกปี
เป็นทุกปีวะ
เป็นทุกปีใส่ มุงตรงมุงตรงอย่างไรก็ คาดเบิด
ขาดเบิด โอ้อันนี้ไม่ จะได้ลกมือใดละพ่อ
เราจะลก โอ้ย
เร็วๆนี่แหละเจ๊
หักหน้าเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ที่ดำหักหน้าเนี่ย นั่นบ่ น้ำที่แห้งที่นั่นให้บ่เนี่ย ทางหุ้นมันดำมาได้เลยที่นั่นน้ำ
น้ำท่วมเบิดเลยเนาะพ่อเนาะ
น้ำท่วมเบิด
ผมลงไปเมืองมาเมื่อกี้น้ำหาพ่อหาพ่อบ่เห็นไหม ว่าจะให้พาเลาะเนี่ยผมก็เลยไปเลาะผู้เดียวเลย
นะฮะ นะฮะอัดน้ำ อัดน้ำถึงแถวขึ้น
อืม เนี่ยเนาะพ่อเนาะชีวิตชาวนาเนาะ
เออมัน
น้ำมาหลายก็ยาก มาหน่อยก็ยาก
ไล่กระท่วม มันยังดีเนี่ยตกมาให้ว่าคิดดำ
แต่ว่าก็ยังดีมันตกมาให้นะพ่อนะ
เรื่องเขาไปหักหน้าเนี่ยเออ พอดีละ ตกใส่บ้งอัน มันเคลื่อนพอดี ที่ได้นอนนอนแล้วเมื่อแบบ
นอนนาแม่นบ่มื้อนี้
นอนนี่ ตัวที่
เอาใส่ใส่อันนั้นไว้ไปมึงให้จักบาทเนี่ย เป็นจังได
ใช้อันไหน
น่าใส่อหย่างเขาเอิ้น
ใช้โคโลไว้เกี่ยว
โคโลไว้ ย่าน ย่านใน ป่ามันป่าสามันลงมาเบิด
ใส่อย่างใส่ กลุ่มไว้จะชี้
เฮ็ดบ่เป็นคือกัน
โอ้ยมันจะไปสีน้อย
ฮะ ปลาซิวน้อย
สีน้อยอืม อืม
พอได้กิน บ่มื้อนี้
หมกเหลืองแหละ
หมกแลงบ่ โอ้
อืม เอาอัน ใส่มาใส่บที่กัน
ใส่ตัวใดบุนี่
ต้องใส่ถุงที่ โอ้ ย่าถึงมาไล่แท้ มีแต่ย่าแท้
มีป่าบ่
โอ้
นี่นะครับ
ไม่ได้เอาอันนี้ งั้นออกสิ
โอ้มีแต่ขี้หญ้า
เออ
เศร้าหญ้าออกมั่งนะ มีหอยพร้อม
น้ำห้วย
หากินตามฤดูกาลนะพ่อเนาะได้ยังก็กินนั่นแหละครับแรงนี่ก็ได้
เนี่ยได้กินแรงพอดีแล้วนี่
ได้กินแรงพอดีก้อยหอยน้ำอันนี้มันหอยหอยอย่างตูดแหลม
อันนั้นห้อยปังอันนั้นห้อยสลี
โอ้หอยปัง หอยปังเป็นแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้มันกิน กินได้เบิดเลยมันมันนี่
อืมก็กินอันนั้นมันห้อยปังเอาห้อยปังมาปล่อย
อืม
เนี่ยสิ่งนี้มาปล่อย ต้องจะใส่อันนี้มาใส่
ผักกันจอง นี่แหละครับ บรรยากาศ ครับพ่อ
สำนี้ละพอไม่เห็นน้องเลย
ไปไปไปอุดตะตะกร้าก่อนบ่
มัน มันงั้น ยังไง
มัน ยากอยู่เนาะพ่อเนาะ ยากหลายหลายเรื่องครับมันก็ นี่แหละครับเท่าที่เห็นแหละครับ น้ำมาเอาบ่อยู่เอาบ่ทันก็ ท่วม แต่ก็ยังดีมันตกให้เนาะพ่อเนาะ อ๋อครับผม
ฝนตกมาเมื่อนี้ว่าคักขนาด
คักขนาด ครับ
ท่วมไว้ว่าหนาไปเลย